น้ำพริกแม่ลำดวนมาถวาย พระภิกษุสงฆ์ด้วยนะคะ
พรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ขอเชิญชวนพี่น้องร่วมกันในการงดเหล้าครบพรรษางดเหล้า ตลอดพรรษาเพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาและก็เป็นการรักษาสุขภาพของเราให้มีความสุข ใช้ชีวิตให้ปลอดอบายมุขชีวิตจะเป็นสุขตลอดกาล
ถวายความเคารพ ครับขอบพระคุณครับเชิญนั่งครับตามอัธยาศัยครับ
อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มายังพันเตวิสุวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา โพธิยัมปิมายังพันเตวิสุวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเตวิสุวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ซ่อม
ผมส่งเด้อ
ครับลำดับต่อไปเข้าสู่ พิธีปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาครับก่อนที่สิ รับพรนะครับคุณพ่อคุณแม่เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่แถวหน้าครับยืนขึ้น แถวที่นั่งอยู่ครับเรียนเชิญยืนขึ้นร่วมปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาลดละเลิกอบายมุขแล้วก็ด้านหลังก็ยืนนั่งครับผมพระพระเดชพระคุณ
เรียนบ่ได้
หลวงพ่อเพิ่นว่ายืนเบิดเลยครับผมครับ อธิษฐานเอาครับสามเดือนหรือตลอดชีวิตหรือสิลดละเลิกอบายมุขอีหยังแน่นะครับงดเหล้างดบุหรี่งดการพนันงดหวย ยังก็อธิษฐานเอานะครับตามที่เราจะสามารถทำได้ นะครับ ตามที่เราจะสามารถทำได้เดี๋ยวคุณพ่อกำนันนะครับคุณพ่อกำนันตำบลโพนสูงนะครับคุณพ่อ บุญอนันต์ศรีดาดีนะครับจะเป็นผู้นำกล่าวปฏิญาณตนพร้อมด้วยคุณพ่อเมธี ลาล่าเลิศนะครับประธานชมรมคนหัวใจเพชรตำบลโพนสูงครับจะได้ นำกล่าวแล้วก็กล่าว ปฏิญาณตนงดเหล้าลดละเลิกอบายมุขเข้าพรรษา นะครับทุกท่านตั้งจิตตั้งใจร่วมกันอธิษฐานเท่าที่เราจะสามารถปฏิบัติได้นะครับเอาตามความสะดวกความสมัครใจของเราอย่างน้อยสามเดือนครับเข้าพรรษาสามเดือนหรือบางท่านก็ตลอดชีวิตนะครับผมในโอกาสนี้นะครับจะได้ ร่วมกันปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษานะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วโอกาสนี้ เรียนเชิญคุณพ่อกำนันตำบลโพนสูงครับคุณพ่อบุญอนันต์ศรีดาดีครับได้เป็นประธานในการนำกล่าวปฏิญาณตน บวชใจงดเหล้าเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพี่น้องตำบลโพนสูงอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดครับเรียนเชิญครับ
ครับทุกท่านกล่าวปฏิญาณตนนะครับตามข้าพเจ้านะครับ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ปฏิญาณตน
ปฏิญาณตน
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ณที่นี้ว่า
ณที่นี้ว่า
เข้าพรรษา
เข้าพรรษา
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตลอดสามเดือนนี้
ตลอดสามเดือนนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งใจปฏิบัติตน
จะตั้งใจปฏิบัติตน
ตามศีลห้าอย่างเคร่งครัด
ตามศีลห้าอย่างเคร่งครัด
ยกเว้นการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
งดเว้นการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
จะกระทำแต่กรรมดี
จะกระทำแต่กรรมดี
ละเว้นกรรมชั่ว
ละเว้นกรรมชั่ว
งดเว้นสิ่งเสพติด
งดเว้นสิ่งเสพติด
และอบายมุข
และอบายมุข
ลดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
ลดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
หมั่นเก็บออมเงิน
หมั่นเก็บออมเงิน
ดำเนินชีวิตแบบพอเพียง
ดำเนินชีวิตแบบพอเพียง
พร้อมศึกษาปฏิบัติธรรม
พร้อมศึกษาปฏิบัติธรรม
ถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
โดยมีคุณแห่งพระพุทธ
โดยมีคุณแห่งพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัด
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัด
ร้อยเอ็ดเป็นพยาน
ร้อยเอ็ดเป็นพยาน
ขอให้ความตั้งใจงดเหล้าเข้าพรรษา
ขอให้ความตั้งใจงดเหล้าเข้าพรรษา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงสำเร็จด้วยดี
จงสำเร็จด้วยดี
ปราศจากอุปสรรคใด
ปราศจากอุปสรรคใดๆขอให้ความดี
ๆขอให้ความดี ที่ข้าพเจ้าตั้งใจร่วมกัน
ที่ข้าพเจ้าตั้งใจร่วมกัน
ปฏิบัติตน
ปฏิบัติตน
จงส่งผลเป็นความสุข
จงส่งผลเป็นความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พร้อมครอบครัว
พร้อมครอบครัว
ญาติมิตร
ญาติมิตร
ชุมชน และประเทศชาติสืบไป
ชุมชน และประเทศชาติสืบไป
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญทุกท่านนั่งลงได้ครับผมครับเพื่อรับพรครับ
อ่า อ่า อย่าสะลืมว่าบ่ได้ปฏิญาณตนเด้อ บ่เป็นหยังดอกกันเพิ่นพาว่ายาวโพดลืมบ่ได้เด้อ อ่า มื้อนี้ทาง ตัวแทนจากทางสสจจังหวัดเพิ่นก็มาร่วมนำทางกำนัน ก็ได้มาร่วมกิจกรรมนำทางผู้นำ ทุกหมู่บ้าน เพิ่นก็ได้มาร่วมกิจกรรมนำก็ถือว่าเป็นโอกาสในการ ปฏิญาณตนงดเหล้า เข้าพรรษาแล้วก็ของเฮาได้จัดถนนสายวัฒนธรรม มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่หมู่บ้านรักษาศีลห้ามา ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วในการจัดกิจกรรม ฉะนั้นของเฮาก็ได้มี ปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษามาตลอด ทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วม แล้วก็ต่อไปก็ตั้งใจกรวดน้ำรับพรจากพระเจ้าประสงค์ เป็นลำดับต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอ วะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเม วะสเมจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัช
ชันตุสัพพะโร
โค
วินาศตุมาเตภวัต
วัน
ตรายโย สุขิติ คา
ยุโก
ภวะอภิวาทนาสิ ลิสนิจังวุฒาปจายโน
จัต
ตารโอธรรมาวาทัน
ติอา
ยุวันโน สุขัง พลังรัตนตยานุภาเว
นะรัต
ตนาตยเตจะสาตุทโร
คพยา
เว ราโสกาสตุจุปัต
ตวา
อเนกาอันตรายา
ปิวินา
สันตุอาเสสโต ชยสิทธิธนัง
ลา
ภังโสติภะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
จะโพ
คังวุติจยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิ
เต
ภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนัสทาโสติ
พุทธ ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพ
พธรร
มานุภาเวนัสทาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา
คันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
นุภาเว
นัสทาโสติ
ภวันตุเตชยันโตโพ
โพธิยามุเล
สักยานังนันทิวัตโน
เอวังตวั วิจโยโหหิชยาสุชย
มังคะ
เลอปราชิตปัลลังเกเสเสปตาวิโปกเรอภิเสเก
ส
ปะพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมัง สุปาภาตังสุโหชิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจ ริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมะ กัมมังปเนติเตปทาคินาปทาคินานิกาตวาละละพันตเท ปทาคิเน
โส อัต
ตลาโตสุขิโตวิรุณโห
โพธสาสเนอโรโคสุขิ
โตโหหิ
สหสาเพหิยาติปิสา
อาทราธาสุขิตาวิรุณาโพธสาสเนอโรคาสุขิ โหหิสหสาเพหิยาติปิเตอาทราธา
สุขิตาวิรุณ
าโพธสาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสา หิยาติภิ
นาปุญญกรรมเมนะอุปัจจยคุณุตระ
อาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมหาราชอินทาจตุ การาชเทวตายโมเมตามนุสาจมาชตาวิกาปิจาสเพสตาสุขิโหตุปุญญานิ ตานิเมสุขังจติวิตันเตนตุจิปังปาเปตะโภมตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุติเสนาจจิปัง
สุรเปเจว
ตันุปาทานาเชทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิปานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายตาชาโตภเวภเวอุตุจิตังสติปัญญาสันเรโคริยมินามาลาลพันตุโนกาสัน สุเมพุทธาธิปวารโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนามาโรกาสั
พันตุมา
ตุมา
อะระ
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
เดี๋ยวจะฝ่ามา หันหน้าไปทางคุณก่อนจะขึ้นก่อน